เริ่มกันที่เรื่องของ CIA นะฮะผมไม่เชื่อสายตาตนเองนะผมดูข่าวนี้นะฮะแต่ว่ามันเป็นไปตามนี้จริงๆก็คือ ถ้าคุณอ่านไปพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะ VOA ไทยเขารายงานว่าตกลงแล้วเนี่ยสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐเนี่ย ใช้วิธีการเขาทำอย่างนี้จริงๆนะโพสต์คลิปนะฮะ เป็นคลิปภาษารัสเซียซึ่งเขาตั้งใจหวังที่จะเอาไว้ใช้ในการโน้มน้าวให้เจ้าหน้าที่ข่าวกรองของรัสเซียเนี่ย ให้กลายมาเป็นสายลับสองหน้านะฮะหรือ double agent เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอนะสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐใช้วิธีการ โพสต์คลิปเป็นภาษารัสเซียลงในเว็บไซต์ของ
Сегодня мне исполнилось 30.
ตนเอง
Столько же было отцу.
เว็บไซต์ CIA นั่นแหละ
В голове бесконечные мысли.
เพื่อดึงดูดให้คนซึ่งเป็นสายลับให้กับรัสเซียอยู่แล้วเนี่ย
Возвращение сына.
มาสมัครให้เป็นสายลับให้กับ
А внутри вопрос,
สำนักข่าวกรองกลางสหรัฐนะฮะ
хватит ли мне смелости,
เชื้อชวนให้ทรยศชาติของตนเอง
чтобы противостоять этому предательству.
อย่างตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับรายงานของรอยเตอร์สระบุว่าวิดีโอที่เผยแพร่ในบัญชี
Отец был практичным человеком, верил в Россию,
สื่อสังคมออนไลน์ของ
рассказывал о словах
CIA เนี่ย
и достижениях
พยายามที่จะดึงดูดผู้ที่เป็นชาวรัสเซียผู้รักชาติ
которыми восхищался весь мир. Был десантником.
แต่ดึงดูดให้ทรยศชาติเนี่ยนะฮะ
Когда мне было 15,
ก็คือดึงดูดคน รัสเซียซึ่งรักชาติแล้วก็ทำงานให้หน่วยงานข่าวกรองใน
мама повезла меня в Москву на мой первый парад Победы на Красной площади.
รัสเซียอยู่แล้ว แต่อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า
И вдруг я увидел их,
ถูก ทรยศ จากรัฐบาล ปูติน
голубых беретов,
ในการคอร์รัปชันในหมู่ชนชั้นนำ
свою дальнейшую семью. Я гордился своим врагом.
ซึ่งก็รวมไปถึงการปฏิบัติการ พิเศษการสู้รบในยูเครนด้วย
Если бы не авария, то и сейчас держал бы в руках автомат.
ส่งผลให้ในเวลานี้กองทัพรัสเซียขาด ยุทโธปกรณ์ในสงครามที่
Впервые нашел новый путь служить своей стране.
ดีพอ นี่เป็นหนึ่งในวิดีโอ
По крайней мере, я так думал.
เปิดรับสมัครงานของ CIA ที่มุ่ง เป้าไปที่ชาว
Однако скоро осознал, что истинный враг России
รัสเซีย คืออันนี้คือต้องการสร้าง Double Agent แบบ
внутри нее самой.
ต่อหน้า ต่อตาเลยนะฮะโดยที่
Верхушка прогнала страну во дворцы и яхты,
ก็ทราบกัน ดีอยู่ว่าคนไหนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองอยู่แล้วและเป็น spy เป็นสายลับ
в то время как наши солдаты жуют гнилую картошку и стреляют из винтовок оружия.
เนี่ย ถ้า treason ทรยศชาติแล้วก็ไปทำงาน ให้กับรัฐบาลของ
Наши люди вынуждены давать взятки
ประเทศอื่นเนี่ย บทลงโทษเนี่ยมัน
для того, чтобы просто найти работу.
ถึงขั้น ประหารชีวิตนะฮะ
А элита в баснословных
แต่ว่าอย่างไรก็ดีผู้อำนวยการ
часах коротает время, пока коррупция
CIA วิลเลียมเบิร์นส์เขาระบุเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อน
и кумовство разъедают мою страну изнутри.
ว่าความไม่พอใจในหมู่ชาวรัสเซียบางส่วนเกี่ยวกับสงครามในยูเครนกำลังสร้าง
Я прозрел.
โอกาส
Во мне пробудился дух патриота, призывающий к действию.
ที่หาได้ยาก ในการว่าจ้างสายลับ แล้ว CIA ก็จะไม่ยอมปล่อยโอกาสดังกล่าวให้ผ่านไปได้
Вспоминая слова Толстого, каждый мечтает изменить мир. Но никто
ด้านรัสเซียเองก็ได้เมินเฉยต่อวิดีโอ คลิปดังกล่าวนะครับของ
не ставит целью изменить самого себя.
CIA ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่อง การทุจริต
Что завещал мне отец,
โดยรัฐบาลมอสโก ยืนยันว่าได้ทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจแล้วว่ากองทัพรัสเซียจะมียุทโธปกรณ์ซึ่งจำเป็น
я передам сыну. Желание, чтобы русский народ процветал
ในการสู้รบในการปฏิบัติการพิเศษในรอบนี้
и раскрыл свой потенциал. Я был рожден для этой борьбы.
โฆษก ของรัฐบาลรัสเซียดมิทรีเพสคอฟเขา
Борьбы с внутренним врагом.
บอกว่าหน่วยข่าว กรองทั่วโลก
Я не потерял надежду.
มักจะใช้สื่อและสื่อ สังคมออนไลน์ในทาง
Я не бессилен.
วิธีการเปิดรับสมัครสายลับหน้าใหม่
Мой сын – это будущее России. Я хочу, чтобы он жил в России,
แล้วมันเป็น สิ่งที่ CIA เนี่ยทำเป็นประจำทุกปี
о которой мы мечтали, в которой честный труд и смелость
พร้อมกับบอกว่า CIA เสียเวลาเปล่าในความพยายามที่จะเข้าถึงคนรัสเซียผ่านสื่อสังคมออนไลน์เช่นนี้
ценят больше, чем связи. Мое желание,
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าเหตุผล ที่
Я стану искрой правды.
ดมิทรี เพสกอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียเขาบอกว่าเป็นเวลาเสียเปล่าที่
Ради сына.
CIA ได้โพสต์คลิปเนี่ย ก็เพราะว่าใน Facebook และใน Twitter X เนี่ย มันเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่คนรัสเซียถูกปิดกั้นห้ามใช้อยู่ดี อยู่ในรัสเซียเข้าใช้ Facebook แล้วก็ Twitter แล้วก็ X ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต่อให้โพสต์ในโซเชียลมีเดียแบบนั้น ก็คงจะ เป็นโพสต์ที่คนรัสเซีย หรือคนที่อยู่บนแผ่นดินของรัสเซียไม่มีโอกาสในการเข้าถึงนะฮะ
Сегодня мне исполнилось.